สวัสดีทุกคน วันนี้จะชวนไปทำกิจกรรมที่คนที่นี่เขาชอบทำกันในหน้าร้อนนะ ก็คือการไป Picnic ในสวนนะ แล้วก็จะเตรียมอาหารไปแชร์ๆกัน ส่วนเราคิดอะไรไม่ออกผัดหมี่แล้วกันง่ายๆดี ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์นะ เพราะเพื่อนหลายคนเป็น vegetarian นะ เขาไม่กินเนื้อกัน อ่ะ ลวกเส้นน็อกน้ำเย็นตามแบบเลย ผัดก็คล้ายๆผัดผักรวมเลยนะ ตั้งน้ำมันร้อนๆ เจียวกระเทียมเหลืองๆ ใส่เกลือ ใส่พริกไทย สไตล์บ้านๆเราเลยอะ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ อ่ะ นี่ไง พริกไทยต้องมา เกลือต้องมี พอเหลืองได้ที่แล้วก็ใส่เห็ดเลย ใส่อันที่สุกยากก่อนอะ ผัดให้เห็ดสุกดีก็แครอท บล็อกชอยนะ ผัดพอสลดสลดหน่อยก็ใส่พริกหวาน พริกหวานนี่เวลาใส่พวกอาหารประเภทผัดนี่ช่วยทำให้รสชาติกลิ่นนี่มันหอมขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะ ทำให้ดูแบบอร่อยขึ้นอะสีสวยด้วย พอสุกระยะหนึ่งก็ใส่เส้นลงไป ปรุงรสไม่ต้องมากนะ เอาแบบ plain ๆนะ เพราะว่าถ้าเค็มเกินไปเอาไปกินกับอาหารอย่างอื่น มันก็จะไปรบกวนรสชาติอาหารที่เพื่อนๆเอามานะ เราก็ใส่แค่แม็กกี้กับซีอิ๊วดำหวานอะให้มันมีกลิ่นหอมแบบกระทะไม่ไหม้นิดนึง นี่เลย พอผัดสุกได้ที่ก็ตักแพ็คใส่กล่องไว้เลย อ๋ออย่าลืมใส่ต้นหอมด้วย เพิ่มความหอม อ่ะ ได้เวลาก็แพ็คใส่กล่อง เราเตรียมของไว้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เรามีเห็ดที่แบบเราหมักซอสไว้เอาไว้ไปย่างกับเพื่อนที่ park เลยนะ นี่แซลมอนก็ย่างเตรียมให้เรียบร้อยเลย ส่วนเห็ดเอาไปย่างที่นู่น มีน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนึง มีกุ้งเสียบไม้ข้าวโพด ชาไทยใส่น้ำผึ้งมะนาวนะ มีส้อม มีจาน มีเสื่อเอาไปปูนะ แล้วก็เราก็พกขวดน้ำประจำตัวไปด้วย นี่ park ที่เราจะไปก็นี่เลย Earl Bales Park ไปวันเสาร์นะว่างพอดีไม่มีงาน โอ้โห คนเป็นล้านไม่มีที่จอดเลยจ้า บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมยอดนิยมของคนที่นี่นะ เราต้องไปจอดนอก park อะแล้วก็เดินเข้ามา ก็ไปหาจุดตั้งเตาปูเสื่อเรียบร้อยย่างกันเลยจ้า นี่ เพื่อนเอาเบอร์เกอร์มานะ เป็น Beyond Meat นะ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่ไม่ใช่เนื้อ นี่อาหารมากมาย เครื่องดื่มน้ำแข็ง มีหมาของเพื่อนนะชื่อจิมมี่ กินกันสนุกสนาน อร่อยสนุกด้วยคุยกันกระจาย